พี่หายบอกว่าไอตอนจะเข้าเส้นชัยนี้สิพูดอย่างเดียวไม่ให้คนอื่นพากเลยบอก
เอาละครับเที่ยวนี้ มาดูรอบกลับสายน้ำ รอบที่สอง ซึ่งเป็นเที่ยวที่8ในโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ ธิดาสมนึก นะครับต้องมาเจอกับพญานาคราชเที่ยวนี้จะเป็นอย่างไร สมนึกนั้นพี่น้องจากเผาแดง นะครับโดนเลยครับตำบลนาดี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราส่วนพญานาคราชก็เป็นเรือดังเรือดีพี่น้องจากวัดท่ากลาง หมู่8หมู่ที่13ตำบลเจ้าท่ากำมลากาฬสินธุ์ครับ
อย่าบอกนะเป็นเรือของท่าน
ผมว่ามีส่วนเดียวน้ำครับสมอไปหน้าอย่างเดียว แม่นบอกเก
นายเนี่ยเหรอ เลือดไหล
ฝากพี่น้องทีมเรือที่หลองสนามนะครับ